สิบโล
เกิน
สิบสาม
เก็บไว้ขั้นตรงนี้หนึ่งสองสามไปที่สามกับสี่อันนี้ balance กัน เดียวก็ประมาณ ถึงว่ามันตีแล้วมันออกไปแปด มัน มันมีอ่าความอ่อนมันไม่ได้มันใช้สี่
แข็งคัน
แต่งลงนี้มัน
ไม่ค่อย
มันมาวางใจมากระดูก
โคตรแข็งอะคันนี้
ปุ๊บโตเลย
ไม่ค่อย
เลยโตเลย
มันกระดูก
เราไม่ตื่น
ใช่ไหมคะ
ใช่พี่ใช่ใช่
ได้เราติดตาอยู่เราสามารถนั่นอยู่เราเอานอกเวลา
เป็นไงก็ได้ที่หนึ่งอยู่แล้วแต่จะได้ที่สามที่สองเพิ่มอยู่ก็ได้
กองเชียร์กันเนาะ โอ้ตะสิก
อาจารย์เซลดูอาจารย์
ผู้ใหญ่เราแป๊บนึงจะขึ้นแล้ว
ปลาเราได้ก่อนก่อนแล้วมันไม่มี
มันมันไล่ก่อนมันไล่ก่อน
ไปคุยกับแกเอาเลย
ม้วนสายเก็บสายใจหน้าท็อปหน้าชุบน้ำบ้าง ร้อน
ไปยิ่งไกล
มันเริ่มไปนี้ไหมล่ะ ไปยี่สาม เมื่อกี้มีเห็นทางกับเขา ใช่ไหม
สวิงตักไม่เข้า
หางไม่
นี่ฝากมือกี้นี่
หางไม่กวาด
สวิงตัก
หางข้างหลัง
หางไม่กวาดหรอ เคยรู้
อะไร โอ้ถ้าเป็นพี่นะขึ้นมาแล้วนี่ คนหนา
พี่ไปเลยพี่ไปเลย พี่ไปเลยพี่
คนไหนขึ้นมาแล้ว
เห็นตัวมันได้อย่างปลาอะไร
ครับขึ้นมาครั้งหนึ่ง
บอก
หางไม่กวาด
เดี๋ยวมาเตี้ยปลาใบบุญลงไปคือได้
ใหญ่นี่ใหญ่
บุญกะโลอะไรเงี้ยรังเนาะ
โอ้ยเราตบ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 ชื่ออะไรทำไมเนี่ย
สามเนี่ย
ถ้าเราบอกพี่กิ้งใช้แค่นี้แหละอัดแม่งสุดท้ายเลย เราบอกธรรมชาติมันว่า
อัดเดียว
ซ้ายก็ใหญ่ ขอก็ใหญ่
ไปอย่างเดียว
ใช่ไหม
มันไกลแล้วตายได้เจ็ดนาทีแล้ว อัดมาเจ็ดนาทีแล้ว เออเจ็ดนาทีห้าสิบห้าเลย แปดนาทีแล้ว
ให้ทีมงานไปคุยเลยทางนี้ไม่รู้เรื่องหรอกกติกาอะไรยังไงไปคุยกันกับผู้ใหญ่กิริยายายจิรัน
พี่จอนไปคุยเลยพี่จอน
นั่นแหละไปคุยเลย
ไปคุยเลยพี่จอน
เราไตรไปนงนงเลี้ย
บุญรองรองไปเลีย
เออนั่นแหละ
เดี๋ยวยายนะพี่ยายสั้น พี่ถ่ายจอเลย ผมผมแบตหมดแล้ว
ผมไว้ถ่ายรูปเฉย
ไม่วีโรนะ
ยางกลางคืนเขาจะตกกันเลย
ทีแล้ว
แบตผมใกล้จะหมดแล้วเนี่ยแบต
มันนาทีเดียว
เหลือห้านาทีอ่ะ
เดี๋ยวเหมือนปลากระโห้พี่นุ
แค่นี้เลยพี่ผม แบตมันจะหมดแล้ว
พี่นุพี่นุได้กระหู
ได้
ไม่เคยได้
ปีก่อนอะ
อืม
พี่ก่อนของพี่ ทานู้นอ่ะ
ผม แบตมันจะหมดครับ
ไม่ที่ได้ตรงศาลาตอนใกล้จะหกโมงแล้ว
อืม ดูดู โอ้โห ใหญ่อะ
อ๋อพี่น้องมาตอนไหนวะ
มาตอนนั้น
มันลอยแล้วรีบอัดเลยเลย
มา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 ปั๊มมา ปั๊มมาปั๊มมาปั๊ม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 
แบตผมจะหมดแล้วทุกนั่นแหละพี่ก็ไปดูกันแล้วกัน
สายไม่ดีรีบอัดรีบอัด
รีบอัดเก่งรีบอัด
รีบอัด
มันจะไปนู้นแล้วเก่ง
ถึงเลยถึงอยู่นี่แหละอยู่นี่แหละ
โอ้ยเหี้ยโคตรใหญ่เลยแต่
อย่าตามอย่าตามปลาปล่อยให้มันมานี่
ช่วยได้อยู่ช่วยได้อยู่
เห็นหมดแล้วมันจะวิ่งไปรีบอัดอย่างเดียว
โอ้พี่
บ้านนั้นเก็บของโคตรเร็วเต็นท์นั้นอะ
มาให้ได้
ไม่ได้นะพี่
ครับเรา
อยากเห็นนาน
ต้องลงไป
เก็บอีกรอบ
ช่วยเขาก่อน
เร็วลงไปเยอะมันตื้น
ตื่นเหรอ
คนดิน
เก็บอีกรอบ เก็บอีกรอบ
ถ้ามันเป็นพื้น
ใหญ่
เข้าเลย
ดูเหยียบติดเขา
สวัสดีครับหลวงพ่อ หลวงพ่อหลวงพ่อ
เฮ้ยเป็นเดี๋ยวเรื่องเฮียนเสา
พี่เสนี่
ก็นั่นแหละถึงไม่ไปไง
เก่งต่อสายไหมหกขวด โอ้ยแต่เป็นพี่มันขึ้นตายหาไปแล้วปลาแม่งตัวขโมย ได้กินไหมล่ะเออไว้ดูได้กินไหมล่ะ ก็คนมันของกินเยอะผมมันไส้ฟังมันทิ้งเลย มีใครใจเขาผมฟังไม่ทิ้งเลยปลา
กระทานา
ปลาอะไร
นั่นแหละต้องไปคุยเองไม่อยาก
ดูแล้ว
ปลาใหญ่
เก็บเก็บสายรอบ
ก็จริงเพราะว่าปลามันได้ในเวลา
มันในเวลา
แต่มันยังเยอะไม่ได้ไง
มันยังไม่ยอมเพราะ
นั่นแหละ
มันยังไม่ยอม
แล้วมันอยู่นอกบ่อทายิงลือเลิงบ้าน
เฮ้ยไอ้กระโดงก็ใหญ่อะ กระโดงอย่างใหญ่
เป็นพี่คันเจ็บพุทธเองนะเก่ง
เฮ้ยใจเย็น
อืมใหญ่เยอะ
ไปอย่างนี้ก็เหนียวแล้วแม่
ร้อยโลพี่เอาไม่ถึงชั่วโมงนะเก่ง
อืม
เจ็ดร้อย
เก่งก็ไม่ได้กิน
สัมพอแต่เรียงไหม
คนมาขอกินหลายผักพังแม่งทิ้งเลย
อืม
ฟังเสียงนกเสียงกาเก่ง
ผมยังสมบูรณ์อยู่ผม
เหงื่อแตก
ตั้งสวิงไว้
มันมันมันไม่เหนียว
เงียบ
ตั้งสวิง
นู่นไปบอกเขาทางนู้นเงียบอาจจะเมงความเคนียนใจไอ้ใครเคนียเงียบแต่อ้ว
นี่เราสวิงพี่โอ ถอยหลังออกมาที่กิ่ง
อุ้ยอุ้ย
มาเร็วไปเร็ว
ลอยแล้วลอยแล้ว
อีกงัดอีก
ลอยแล้วลอยแล้ว
อุ้ย
ใจเย็นไม่ได้แล้ว
เออ เออเยี่ยม
เอ๊ะ
เก่งร้อยโลพี่อัดห้าสิบห้านาทีนะเว้ย
เกิดลึกเลย อุ้ยตายหาใหญ่มากอุ้ยทุกคนลุก
สามสิบกว่าเนี่ยนะ
อู้ ขนขาลุกโอ้ขนแขนลุก
แตกแตก
อุ้ย
ไปเลยไปที่นี่เลย ได้อยู่
โอ้ย
ยี่สิบห้า ยี่สิบกว่านิดๆวางเลยวางเลยวางเลย
เอาเอาไอ้นั้นออกก่อน
วางเลย
เพราะว่าไอ้ตัวที่โดนดิวผมยี่สิบสามโลมันก็ไซส์นี่แหละปาก
สวัสดีครับผม ติดติดปากการพนันเกิดขึ้นแล้วออกเลยเอาหางออก
เอาออกเลยเอาหางออกเลยบนบ้วนน่ะ
อันนี้นะคะ
เอา
เลยบนบ้วนน่ะ
หน้าตาของคนแย่งปลา
เพื่อนเลยบนบ้วนน่ะ
เมื่อกี้
เอ๊ยี่ห้า
เก่งคนล่าปลา
แจ๋วแจ๋วแจ๋ว ตามันบอดไปละเบิ่งไว้ได้ป่ะ นั่นไปยี่สิบสี่มา
คนหนึ่งแล้วว่ะ ตามันบอดเลยบอก
เต็มปาก
ปาก ปาก
เต็มปาก
เต็มปากจ้า
ไม่ใช่มีแค่จอด
ยิ้มนมกลม
จอดเยอะ